นี่คือปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำที่บ้านไร่ใบบุญนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่มาอยู่ที่นี่มีรุ้งสีสวยมากนะครับ เป็นรุ้งกินน้ำที่สีสันสวยงามมากครับเนี่ยครับ ขึ้นสองชั้นเลยนะครับผม ลงไปตรงพี่หม่ำนะครับผมเนี่ยครับ สวยงามมากครับผมนี่คือหลังฝนตกนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ ที่บ้านไร่บุญของเรานะครับ ผมมีปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ หลังฝนตกนะครับบรรยากาศสดๆร้อนๆเลยตอนนี้ถ่ายรับชมกันนะครับ ปรากฏการณ์ของเขาเรียกว่ารุ้งกินน้ำนะครับ ผมสวยงามมาก ที่บ้านไร่ใบบุญของเรานะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ ตะวันกำลังรับขอบฟ้านะครับ ช่วงเย็น หลังฝนตกนะครับ ฝนตกหนักมากๆนะครับ ในรอบ1 ปีนี้นะครับ ก็เพิ่งเห็นวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ผมฝนแบบโอ้โหไม่ลมไม่อะไรเลยครับ ตกอย่างเดียว ตกแรงมากๆนะครับน้องช้างของเราค่อนข้างที่จะกลัวฝนมาก เพราะว่าตกแรงจอมบุญนี้ยังไม่เคยเห็นฝนเลยนะครับ นี่คือปรากฏการณ์นะครับ ที่เรามาถ่ายทอดรับชมกัน นี่คือบ้านไร่ใบบุญของเรานะครับ ผม ช่วงเย็นครับตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับผมโดยประมาณโอ้โหสองชั้นเลยครับสองชั้นนะครับพี่มัมก็ค่อนข้างต้องยืนตาก <laughs> ฝนไปก่อนนะครับวันนี้ถ่ายทอดบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ผมให้ชมกัน ที่นี่คือบ้านไร่ใบบุญนะครับบรรยากาศช่วงเย็น
พี่พิมเดินได้
เป็นยังไงบ้างฝนตกหนักเมื่อกี้
ซ่อม
ตกแรงไหม
ตกแรง
ลมไหม
ไม่
ฮะ ตกแบบนิ่มๆเลยเนาะ ในรอบปีเนี่ยวันนี้ตกแรงกว่าเพื่อน
ลมหักเลย
นะครับ ตอนนี้กำลังมืดนะครับผมก็เลยถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โบนัสสวัสดีครับด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว จะเพิ่งเล่นน้ำฝนสิ ทักทายแม่พี่ชาวต่างชาติหน่อย Good evening เร็วฮัลโหล คุณดัง
Good morning สวัสดีครับ
Good evening
Good evening สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันสวัสดีครับ
ครับ นะครับตอนนี้ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาตอนนี้เกษตรกรของเราก็กำลังหว่านไถกันเต็มเลยครับผม นะครับอยู่ช่วงหว่านไถ
เราไปเก็บไหม
อันนี้ก็เป็นกองไม้ที่เราซื้อมาไว้ครับผมจำนวน คะแนนนะครับผมรวมแสนเลยตอนนี้60,000 กว่ารวมไม้ด้วยก็เป็นแสนกว่าที่จะยกบ้านนะครับ เปียกฝนนี่เลยพี่น้องว่าจะยกเร็วๆนะครับความพร้อมยังไม่ได้นะครับผมช่วงนี้เดี๋ยวต้องเคลื่อนย้ายเข้าร่ม นะครับเป็นกองไม้ที่เราซื้อมาไว้นะครับที่เตรียมยกบ้านพักนะครับ ทั้งหน้าต่างทั้งบันได นะครับ อะไร อ้าวก็แสงมันหายมันก็หายตามเนาะลงในน้ำใช่ ก็แสงมันส่องใส่น้ำที่ฝนละอองลงมานะ เดี๋ยว เราพยายามหาคะแนนอยู่ตรงนี้อยากจะยกบ้านนะครับจะยกบ้าน นะครับซื้อไม้ไว้เรียบร้อยแล้วแสนกว่า ทั้งเสาที่ยังไม่ผ่าทั้งบ้านเก่าเนี่ยครับ ที่เตรียมยกบ้านพักนะครับ ก็รอดูก่อนนะครับผม พากันเล่นน้ำทำไมเนี่ยเด็กๆนะครับสมัยเด็กก็ประมาณนี้แหละ เราก็เหมือนกันตอนเด็กเจอฝนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับ วันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับให้ชมกันว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากๆที่บ้านไร่ใบบุญนะครับผม เจอพายุนะครับเจอพายุครั้งแรกนะครับในรอบปี ในรอบคือยังไม่ถึงปีหรอกแต่ว่าในรอบตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนะครับ เรามีคลิปตอนที่ฝนตกด้วยนะครับแต่ให้ชมคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะลงให้ชมวันพรุ่งนี้ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจครับผมบ้านไร่บุญของเรา เนี่ยไม้เปียกหมดเลยครับผม ที่เตรียมจะยกบ้านนะครับอยากจะยกบ้าน นะครับอยากจะมีบ้านของตัวเอง ซื้อไม้ซื้อเสามาไว้แล้ว นะครับ คือมายกบ้านปูนมันไม่เหมาะสมนะอยู่กลางทุ่งนาต้องบ้านไม้ นะครับนี่หมดไป 6-7 หมื่นแล้วนะตัวนี้แล้วก็ซื้อต้นไม้ไว้อีกที่จะเตรียมมาผ่า ก็แสนกว่านะครับ ซื้อไว้นานแล้วนะครับผม นะครับ บรรยากาศตอนนี้ที่บ้านไร่ใบบุญ ตอนนี้เวลากี่โมงแม่กี่โมงแล้ว18 นาฬิกาใช่ไหม 18:30 นะครับตอนนี้ นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ท่านครับในการติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปชมคลิปของเราแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับผมขอบคุณแม่ FC ทุกท่านมากๆที่การติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะครับ วันนี้ขอปิด คลิปไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone สวัสดีครับ